กัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมานิอนะวัชชานิเอตัมมังคะละมุตตมังติ ณโอกาสบัดนี้อาตมภาพ จะได้บรรยายชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงสัตถุธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเพิ่มพูนบุญกุศลกับคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพโยมแม่อุ้ยเหมยกันทะจันทร์ในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งเป็นค่ำคืนวันสุดท้ายที่ลูกหลานเหลนญาติพี่น้อง ได้พร้อมใจกันจัดศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้าน พร้อมกันนี้ทางคณะเจ้าภาพ ได้พร้อมใจกันจัดนิมิตการแสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งค่ำคืนวันนี้มีถึงเกือบสี่สิบเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพกันเต โดยมีคณะเจ้าภาพหลักก็ประกอบคุณโยมอารีสมรักคุณโยมรวนยาใจคุณโยมวีรชัยกันทจันทร์ เป็นต้นเป็นประธานในการจัดศพบำเพ็ญกุศล ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพได้อัญเชิญหัวข้อพระธรรมเทศนา ที่ได้ยกไว้ณเบื้องต้นว่าอนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคะละมุตตมัง แปลว่าการทำงานที่บอกประกอบหรือการทำงานบ่มีโทษ เป็นมงคลสูงสุดก็จะได้มาบรรยาย ชี้แจงแสดงให้กับศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันพอสมควรแก่เวลา ญาติโยมทุกท่านโยมแม่อุ้ยเหมยกันทจันทร์ แม่ได้จากลูกหลานเหลนไปอย่างบ่มีวันกลับนะโดยชราภาพ อีแม่มีอายุถึงเก้าสิบเอ็ดปี มีลูกอยู่สามคนนอนเหลนนั่นหลายอยู่ นี่เมื่ออีแม่ได้สูญเสียชีวิตไปลูกหลานทั้งหมดก็ได้พร้อมใจกัน จะศพบำเพ็ญกุศลส่งสการตั้งค่าตามหีตหอยประเพณีและเพื่อความกตัญญูกตเวที และเหนืออื่นใดค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นค่ำคืนวันสุดท้าย ก็มีคณะเจ้าภาพผู้ที่มีความเคารพนับถือกัน ได้แสดงเจตจำนงเป็นเจ้าภาพเกือบสี่สิบท่าน นั่นแสดงว่าแม่อุ้ยมีบุญมีวาสนาบารมีพอสมควรเนาะลูกหลานแต่ละคนก็พร้อมใจกันทำบุญอุทิศให้กับแม่ เพื่อจะได้ไปสู่สุคติในสัมปรายิกภพข้างหน้า ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เทศที่ไหนทุกครั้งคราก็มักจะย้ำเตือน คือกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจนะว่า ชีวิตของคนเราถึงที่สุดเนาะมันก็ไม่ตึกอีละ จะเป็นตันใดจะอายุขนาดไหนก็ตาม จะมีหน้าที่มีตำแหน่งมีการงานใดๆก็ตามเถอะ ถ้าหมดบุญไปละก็จะเป็นต้องไปนะนะมันบ่เลือกเวลามันบ่เลือกสถานที่มันบ่เลือกโอกาส และก็สิ่งสำคัญที่สุดถ้าถึงคราวไปเนี่ยมันก็ถึงไปเนาะ เป็นงานที่บ่ได้จ้าเตรียมเนื้อเตรียมตัววางแผนอะไรอย่างนั้นบ่ได้ไปก็ไปกับเดียวอันนะ และยิ่งปัจจุบันนี่สถานนะโอ้ชีวิตของคนเฮาเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าโดยเฉพาะในจังหวัดน่านเนี่ย จะมีโรคซึมเศร้าเยอะขึ้น จากผู้สูงอายุก็มี บางทีเออลูกหลานบ่ได้เข้าใกล้ชิดบ่ได้อู้ได้ก็มานั่งกึดกำเก่ากำหลังนึกถึงลูกถึงเต้าเก็บตัวเงียบกับเป็นโรคซึมเศร้า เด็กคนอื่นๆอยู่คนเดียวก็คิดว่าบ่มีไผฮักเป็นต้น และก็หลายๆสถานการณ์เดี๋ยวนี้ฆ่าตัวตายเยอะเกินไปสถานเนาะ เดี๋ยวนี้คนเรา รู้สึกว่าจะฆ่าตัวตายนักขึ้น ดีฆ่าตัวตายนักขึ้นหนึ่งจากว่าหลายๆสาเหตุ แน่นอนนะ เด็กคิดว่าเออบ่มีไผฮัก บ่มีไผเข้าใจ ในการทำการทำงานแล้วรู้สึกว่า มันติดขัดหน้าที่อะไรอย่างทั้งหลายทั้งปวง มาน้อยอกมองใจกัน มาส่วนมากก็ใจเจ็บในหล่อนพ่อง ใจยาพ่อง ใจปืนพ่องแย่ อย่างวัดดอนบุญวันนี้ก็ขอไปสองศพ พูนบนพันตาห้อยกะดีอีดูเหมือนกันนะใจเจ็บในหล่อนมาแขวนคอ บางทีน้อยอกมองใจก็ซ้ำเปิดอุทิศนิดหนึ่งเนาะ แกงคนหนึ่งหลายท่านก็ยินข่าวก็ตะบันห้วยละคนนั้นนำเงา ก็มันตายอายุสาวสามบางทีก็ด้วยอารมณ์ ก็มาเปิ่งปาอาศัยกับเอาทุกเจ้าศพมาตอนศพวันนี้สองศพ สงเคราะห์อนุเคราะห์ที่เพราะว่า สัปดาห์เดือนนี้เกือบใกล้ๆเกือบจะสิบศพเกือบสงเคราะห์อนุเคราะห์ บางที อย่างที่พี่น้องบนดอยนี่สัตว์เฮ้ย ถ้าเป็นเสียไปแล้วนี่นะ ต้องมีเงินแสนตัวนึง ปลูกข้าวโพดทำให้ประวัติสี่ห้าปีพุ่นนะถึงจะคุ้มทุนนะถึงจะใจใจนี้ได้ ถ้าพูดเป็นนี้เขาเรียกว่าเป็นนี้คนประจำเช่นหมอผีพี่น้องถึงจะเรียกกาเลยละคนนั้นหมื่นสองหมื่นจะเอี้ยถ้าใจหลายคนก็เสี่ยงเป็นแสนพุ่น บางทีบางครั้งบ่มีจะเอี้ยเมื่อบ่มีก็จำเป็นต้องมีก็หามาก็ยืมสปะสเปะแต่เดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็ บางทีบางครั้งมูลนิธิเปิดหู้เปิดกระจักจุงกับมาจะเอี้ยนะให้การสงเคราะห์อนุไปกันอินดู บางคนก็บ่มีอย่างแต่ละเนาะ จะจัดเนื้อจะเอาขี้หมูขี้หมากับสองสามหมื่นนะนะ ส่วนมากแรงงานที่นี่เป็นงานที่ไปแต่เนื้อเตรียมตัวเนาะบางครั้งบางคราก็ยังว่านะ โดยภาวะจำใจโดยภาวะจำยอม จะย่ายังบ่ได้แบบนี้ก็ให้แต่ เดี๋ยวคนนั้นก็จะว่าเฮ้ยคนนี้ก็จะว่าเฮ้ยดูหมิ่นดูแคลนอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ขอฝากกับสถานะกับบ่ได้ประมาทกันแล้วกันเนอะ โดยเฉพาะชีวิตของเราเนี่ย ขอปลงกับปล่อยวางเนี่ยนะเพราะว่าจะเป็นอีพ่ออีแม่ เป็นญาติกาวงศาพี่น้องไอ้หยังก็ตามเถอะ ปลงได้ฮือปลง ปล่อยได้ฮือปล่อย วางได้ฮือวางบ่ได้ไปแบกมันถ้าแบกกันนะ วันนี้ลูกก็ฮักเนี่ยเลี้ยงมาจนโตไปว่าบ่ฟังกำมันนั่งกึดกับแบบนี้ จ้างมันใจสามกำจ้างมันเถอะ มีอันเนี้ยอย่างได้กันเนี้ยเนี้ย ว่าบ่ฟังก็มันก็ปล่อยไปเฮีย ถ้าลูกหลานบ่สนใจเยอะดีไอ้อย่างมัวแต่กึดอีนะเอาขาดทุน บางครั้งบางคราก็เรื่องจิตเรื่องสำคัญที่สุดบางทีน้อยอกมองใจประชดประชันตัวเองนี่นะกับปริญญาเตอะเนาะเพราะว่าใครก็ตามเตอะ เนี่ยไอ้อย่างใดกันเนี่ยเนี่ยบ่ได้ก็คือปลงปลงนี่บ่ต้องแบกละ วางเหีย ปล่อยเหียสวะเหียสบายสบายใจเขาจะได้บ่ทุกอกทุกใจเนาะนี่ต้องขอฝากเพราะหลายคน และโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลดเกษียณกันเยอะๆคนที่เคยทำการทำกับไป แต่เมื่อปลดเกษียณแล้วบ่ได้ไปอย่างแจ้งอย่างบ่เป็นละ บางทีคืออันเก่าง่อมอกง่อมใจมานานอันนี้ก็ระมัดระวัง สิ่งเหนืออื่นใดอยากให้เข้าหาทางธรรม เข้าหาไว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้านกับจองก็ได้ ไว้พระสวดมนต์ทำสมาธิภาวนาหาความสุขทางใจดีกว่า เพราะว่างานทั้งหลายทั้งมวลที่ทำมาค่อนชีวิตก็เป็นการส่วนใหญ่เพื่อคนอื่นทั้งนั้นนะ บ่มีชีวิตเป็นของตัวเอง คือถือสัมพจน์เกษียณแล้วเอาต่อไปเป็นเวลา ที่จะเข้ามาหาตัวเองละมาเก็บเกี่ยวความสุขมาหาอะไรอย่างที่เป็นชีวิตอิสระบ้างนะหาความสุขกับตัวเอง ต่างประเทศไปทำการทำงานเจ็ดโมงแปดโมงต้องลงละบางทีเข้าเว้นดึกดื่นจึงเข้าบ้านเข้าจองอีนะ อิสระก็บ่มีละบางทีก็มานั่งเครียดมานั่งสปะ ถ้าปลดไปแล้วก็บ่ได้เกิดอย่างนักละ อยากกินอย่างกิน เต็มที่แต่ กินอะไรก็ตามคือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย อยากไปไหนคือไป ไปนั้นที่มีประโยชน์ไปนั้นสร้างสรรค์ ไปนั้นที่ดีที่งามไปเปิดหูเปิดตา ไปไอ้หยังที่มันอิสระไปเถอะ ต่อก่อนเราไปกับติดงานนั่นงานนี่เด็กกับประชุมไม่เหมาะเด็กกับงานนั่นไม่ได้ไปนะ แต่เมื่ออิสระไป ตรงนี้ปัจจัยไอ้อย่างที่บอกหนึ่งเพื่อปลดปล่อยตัวเองห้อง บัดนี้ไปขังกับตัวเองอยู่กับตีเพราะถ้าขังตัวเองแล้ว สมาก็จะทุกอกทุกใจแล้วก็เป็นโลกส่วนตัว สตางค์ที่ท่านสตาหามาค่อนชีวิตนะ อยากจะให้ท่านบริหารจัดการ เมื่อได้คิดจี้เกินไปแต่กินก็เสียดาย จากนั้นจะไปให้มันนี่ก็เสียดายกว่าหมดนี่นะระวังเตอะเซ็ตแก้วมาลุนหมดนะ เพราะไอ้ยังหามาค่อนชีวิต จะกินก็จะบ่กล้ากินนักจะไปกับกว่าเส้นสตังค์หอมหอมอย่างเดียวนี่นะ คนมาทีหลังสบายนะนะมันก็ตุกเหมือนเดิม ที่กล่าวตรงนี้ว่าใจเออวันพุธวันเจ้ากันเตอะได้ยินมหาบับอูแต่คืนนี้มีสังใจใจนะไปถอนมาหมดไปกินไปโละไปหัวใจ มีแล้วให้ศรัทธาแบ่งสรรปันส่วนไว้ ไอ้อย่างควรกินก็ต้องควรกิน ไอ้อย่างควรเก็บไว้ดูแลสุขภาพยามบ้านปลายก็ต้องกันเงินไว้ ไอ้อย่างเพื่อครอบครัวก็ต้องกันไว้ ไอ้อย่างเพื่ออนาคตการน้ำกับไฟก็ต้องกันไว้แบ่งสรรปันส่วนไอ้อย่างควรกินก็ควรกินเนอะ ไอ้อย่างควรไปก็ไปให้มีชีวิตเป็นอิสระตัวเองได้กินได้ใจอย่างพ้องนะที่ผ่านมาเอาพูดซื่อๆนะ บางทีบางครั้งจะเนี่ยจะไปเนื้อมันมีเวลาแต่ละ ตัวนี้อยากจะนั่นเปิดโถเปิดตาอย่าพ่องได้เงี้ยหู้อย่าพ่อง ชีวิตคนเฮาแน่นอนนะไม่อยู่ข้ามฟ้า มันถึงร้อยปี มันก็ไปแต่ก่อนจะไปอย่างน้อยก็แบ่งสรรปันส่วนแบ่งเงินเป็นปุ่นเป็นอะไรอย่างเมาะๆอันนี้กินกับไปกินนี่แอบไปลดแอบพองแบ่งชีวิตกับตัวเองพ่องแต่จะเนี่ยบอกเอาละจะนั่งที่นี่เก็บหันเก็บไปเก็บไปตุ๊บตัวเอวเนาะนะแต่สุดท้ายมีอย่างแน่นะมีแต่บุญกับบาปไปแต่นะนายอยากจะขอฝากที่โอ้นี่ปัจจัยยังอ่านใจหลายคน ไปไปมาเออแก่มาละไปไหนมาได้ยังบอกแป้นอย่างละ เออติดเตียงอย่างละ แต่ไปเต้นเนอะก็ต้องบ่ได้ไปเนาะกินแต่ข้าวต้มอย่างเงี้ย นั่นส่วนใหญ่ชีวิตจะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าเมื่อมีกำลังเนี่ยไอ้อย่างใดก็รีบทำอย่างปัจจุบันนี้ตาอยู่หน้ากว่าหน้าบาหันพอชีวิตจะเป็นจะใดย่ำท่านทั้งหลายต้องรู้จักการบริหารจัดการ แบ่งสรรปันส่วนตามความพอดีตามความเหมาะสมเขาจะได้สบายใจเนาะ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านเนาะชีวิตของมันบ่แน่นอน เมื่อมีชีวิตอยู่ในพระเจ้าตรัสบอกไว้ว่า เพื่อความเป็นมงคลชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตในปัจจุบัน จะเนี้ยไอ้ยังก็ตามเถอะผมบอกว่า พยายามดำเนินชีวิตประกอบอาชีพไอ้ยังก็ตามเถอะขอให้ทำในสิ่งที่บ่มีโทษ ถามว่าทำไมพระเจ้าจึงตัดการทำงานที่บ่มีโทษเป็นมงคลเพราะบ่ต้องกินเหน่งใจ บ่ต้องเสียใจ และคิดแล้วบ่บ่เสียดาย เพราะว่าการทำงานบ่มีโทษเนี่ยมันจะเป็นความสุขใจ มันเป็นความอิ่มใจ กรรมก็ซื้อนี่กินบ่หมด คดกินบ่นาน ส่วนใหญ่แล้วเราจะบ่ได้มองถึงผลอนาคต ต้องการจะคิดปัจจุบันขอให้มันได้เถอะบ่สนใจที่มาที่ไปขอมันมีเถอะอย่าง พูนเหมือนไปล่ะมานั่งกึดกินแหนงเห็นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายว่าล่มละลายหายสิ้นหายสูญทั้งหมดนี่อันตราย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสการทำงานอะไรอย่างก็ตามที่บ่มีพิษมีภัยเนี่ยเป็นมงคล บ่ได้มือกายหน้าปาตีหลังบ่ได้ทุกอกทุกใจที่หลัง การงานที่บ่มีโทษประกอบด้วยอะไรอย่างพ้อง หนึ่งบ่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย สองบ่ทำสิ่งที่ผิดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม สามบ่ผิดศีล สี่บ่ผิดธรรม อันดับแรกบ่ผิดกฎหมายอย่างที่เปิ้นสั่งเปิ้นห้ามบ่ต้องไปฝืนนะหรือที่ล่วงละเมิด เพราะถ้าผิดกฎหมายมันมีอัตราโทษของมันแต่แต่ว่านักเบา ถ้าทำแล้วมันที่มีผล บางคนเขาบอกมีหยังอ่ะมีแต่หันแต่หู้เอี้ยวันนี้เขาอู้ได้ แต่สิ่งสำคัญมันนะมันบัดแน่สักอย่างนะ และการทำจะติดต่อการงานอะไรอย่างก็ตามเถอะ ต้องบอกไว้ทางงานสิ่งใดสั่งการสั่งงานไปถ้าผิดนี่นะ เพราะบ่มีคำสั่งไอ้อย่างลอกอีนะโทรศัพท์การไลน์กันอีนะระวัง เดี๋ยวนี้พอการไลน์ก็ต้องบันทึกเทปหมดนะก็ต้องก๊อปไปหมดนะ พูดยำฮักกันแต่มีหยังแหละนะยำจังก่อนก่อนผลประโยชน์คัดแต่เด็กกับปล่อยเอามาเป็นอย่างเป็นอย่างรู้แต่ตามสิ่งที่ผ่านมามันเป็นจะอ้างเนี่ยคือการทำงานที่ผิดกฎหมายผิดระเบียบ มันก็เลยมีพิษมีภัยวันนี้บ่มีปัญหาแต่วันหน้ามันบ่แน่ สิ่งที่บ่เกิดเหมือนกับมันบ่มี ดังนั้นสิ่งที่บ่เกิด แน่นอนถ้ามันเกิดแล้วมันจะมีปัญหานั่นต้องระมัดระวังนั่นไอ้เหงียงที่มันผิดกฎผิดกฎหมายผิดระเบียบพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้อย่าเห็นแก่ได้ใครดีอย่าเห็นแก่นั่นแก่นี่เลยต้องขอฝากบ่ผิดกฎหมายผิดระเบียบในงานบ่มีโทษ สองบ่ผิดขนบธรรมเนียมประเพณี ฮีตบ้านเฮาเคยอู้กันจะได้เคยปฏิบัติกันจะได้ทำจะได้ประเพณีวัฒนธรรมบ่ได้ฝืน บางครั้งวัฒนธรรมประเพณีมันเป็นความงามด้านจิตใจ มันเป็นความพึงพอใจของละกลุ่มในองค์กรนั้นๆหรือในชุมชนกลุ่มนั้นๆบ่ต้องไปผิดแหวกแหลกแหวกแนวบ่ต้องผิดเหล่าผิดก่อ ถ้าพี่ว่าเออเนี่ยประเดี๋ยวเขาก็เล่าหน้าจากบนแฮม เข้าเมืองตาลิวฮือลิวตาตาม เหตุบันไดอยู่บันไดเหตุบันนั่นเป็นหลักอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดอย่าทำผิดหีดผิดหอยมันจังทุกอกทุกใจแล้วมันก็บ่มีวันจบนี่นะอันอย่างที่มันบ่ดีก็บ่ต้องไปผิดประเพณีวัฒนธรรมของเปิ้น บ่ผิดศีลแน่นอนนะ ศีลทำไมพระเจ้าจึงตั้งไว้บ่ให้ผิดเพราะถ้าผิดศีลอย่างหมู่เฮากับศีลห้า ผิดข้อใดข้อหนึ่งมันก็มีอัตราโทษของมัน อย่างเช่นเช่นผิดศีลข้อหนึ่งชีวิตก็สั้นมีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่โรคเล่าเบียดเบียนถูกกันถูกแกล้งถูกใส่หนี้จี้โทษ ผิดศีลข้อที่สองกับชีวิตบ่ยั่งยืนชีวิตมีแต่ปัญหาอุปสรรคบ่มั่นคงเข้าของเครื่องใจบ่ บ่อยู่กับเฮาเหมือน ผิดศีลข้อสามกับวัดแตกแยก บ้านแตกสาแรกขาด ผิดศีลข้อที่สี่บ่ได้ความเชื่อถือเชื่อมั่น ผิดศีลก็เกิดสุขภาพ บ่ดีทางด้านจิตใจหน่อยเกิดสุขภาพบ่ดีบ่เหมาะบ่ควรที่คิดโทษของมันเรื่องผิดศีล ผิดธรรม เป็นคนโหดร้ายทารุณ เป็นคนบ่มีเมตตากรุณา ทำเอาเหมือนกับไฟอะเผาใจเฮามันฮ้อน และก็ทำงานแบบซื่อสัตย์แน่นอน บ่ทำงานแบบซื่อสัตย์เนี่ยเรื่องสำคัญที่สุดทำเอาเสียชื่อเสียเสียงเสียอนาคต บ่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวอย่างที่ว่าได้แก่บ้านแตกสาแรกขาด ครอบครัวบ่มีความปรองดองกัน และก็ บ่มีสัจจะจริงใจขาดความเชื่อมั่นเชื่อถือ และก็ขาดเรื่องความขาดความมีสติฟุ้งซ่านฟุ้งเฟ้อจิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวสุดท้ายเป็นโรคจิตเป็นต้นนี่คือผลของการเขาเรียกว่าบ่มีผิดธรรม เพิ่มความเมตตาขึ้นนักๆเพิ่มความจริงใจนักๆเพิ่มความซื่อสัตย์สุจริตนักๆและก็เพิ่มในเรื่องดูแลสุขภาพเมื่อใดหลาย เขาจะทำชีวิตดีดีงามถ้าประพฤติได้เยอะเป็นการทำหน้าที่การงานที่บ่มีพิษมีภัยสุดท้ายเขาจะมีความสุขเพราะทุกคนไขว่คว้าต้องการความสุขทั้งนั้น บ่มีใครต้องการความทุกข์เมื่อต้องการทำความสุขต้องการมีความสุขก็ต้องสร้างเหตุแห่งความสุข เมื่อบ่ต้องการความทุกข์ก็ต้องเบิดสร้างเหตุแห่งความทุกข์ เหตุแห่งความทุกข์ก็มีความโลภอยากได้ไก่ดีเกินเนื้อเกินตัวความโกรธความบ่พึงพอใจความหลงงมงายเป็นต้นนี้เหตุแห่งความทุกข์ เหตุแห่งความสุขก็ความมีเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเสียสละความมีน้ำใจไมตรีการดูแลกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นต้นทำใจเบิกบานแจ่มใสนี่เหตุแห่งความสุข ชีวิตเป็นของเฮาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บ่มีภัยบงการ กำกับชีวิตของเราได้อยู่ที่ตัวของเราเองนั่นจึงขอฝากกับศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ จะได้กระตามเถอะเนาะดูแลชีวิตให้ดีที่สุดกันแล้วกันไอ้อย่างวันนี้มันจะล่อหูเราตากับแบบนี้เนี่ย ไอ้อย่างที่มันดีมันงามมันถูกต้องละมีประโยชน์ทำเถอะเขาจะได้สบายใจเนาะเขาบ่ต้องกังวลบ่ต้องกลัวไอ้ยังบ่ต้องหวาดระแวงใดๆมีแต่ชีวิตของเมื่อสิ้นลมหายใจไปละ สุคติเป็นที่พึ่งพาอาศัยเกิดไปดีไปงามสุคติทำไปในเกิดเป็นคนต้องเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาเกิดเป็นพรหมเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากยิ่งขึ้นนี่ก็เรียกว่าทางสุคติ ทางทุคติเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายในทางทุคติ สองเส้นทางนี้เปิดสำหรับสำหรับทุกคน ถ้าทำดีก็ไปดี ทำแบบดีก็ไปแบบดีโดยสัจธรรมสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นไปตามอัตโนมัติของมันเองขอให้ศรัทธามีความเชื่อมั่นดีคือดีชั่วคือชั่ว คือมั่นใจว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่วและเราจะมีความสบายใจขอฝากกับทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ค่ำคืนนี้ญาติโยมอีพ่ออีแม่หลายท่านร่วมเป็นเจ้าภาพโดยมีคุณโยมแม่อารีสมรักคุณโยมรอน ยาใจคุณโยมรอนยาใจคุณโยมวีระชัยกันทจันทร์เป็นต้นเป็นประธานขออนุญาตโยมที่เป็นเจ้าภาพสามสี่สิบกว่าท่าน ได้พร้อมใจการแสดงความกตัญญูกตเวทีความเคารพนับถือเป็นเจ้าภาพกันเทศ เพื่ออุทิศบุญกุศลกับแม่อุ้ย แม่อุ้ยเหมยกันทจันทร์ที่ลงรับดับขันไปก็ขอบุญกินบุญตามนี้ไปผ่ากดจดเจียไปจุจอดหล่อเธอแม่อุ้ยเหมยกันทจันทร์ ได้รับได้บริโภคได้มาอนุโมทนา และขอบุญกุศลนี้ ได้ย้อนมาคุ้มครองรักษาญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมมโนมัยไปอ่านตามเจตนาจงทุกประการ อาตมาภาพได้บรรยายชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งในมงคลสามสิบแปดชีวิตนั่นคือการดำเนินชีวิตที่บ่เป็นพิษเป็นภัยหรือบ่มีโทษก็พอสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีโดยประการฉะนี
สาธุ
้
กับ